ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของสัตว์ที่ชิลที่สุดในจักรวาล ใช่แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงสลอธ เจ้าสัตว์ที่ใช้ชีวิตแบบ speed ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ตลอดเวลา รู้ไหมว่าสลอธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เคลื่อนที่ช้าที่สุดในโลก วิ่งแข่งกับหอยทากก็ยังมีโอกาสแพ้ ถ้าสลอธส่งข้อความกำลังไป ก็คือเจอกันอาทิตย์หน้านะ ไม่ใช่แค่เดินช้านะ ระบบย่อยอาหารของมันก็ช้ามากโกโก้ กินไปวันนี้อาจจะต้องรอเป็นสองอาทิตย์กว่าจะย่อยหมด นี่ถ้าคนเราทำแบบนี้ได้ คงไม่ต้องกังวลเรื่องลดน้ำหนักอีกต่อไป ปกติสลอธจะอยู่บนต้นไม้ตลอดเวลา แต่ทุกๆสัปดาห์มันจะลงมาที่พื้น แค่ไปเข้าห้องน้ำ นี่มันเป็นสัตว์ที่จริงจังกับการปลดปล่อยมากที่สุดในโลกแล้วล่ะ และนี่คือสลอธสัตว์ที่เป็นตัวแทนของวันหยุดสุดชิล ใครที่คิดว่าตัวเองขี้เกียจลองดูสลอธไว้เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ขอให้ขี้เกียจอย่างมีศิลปะกันนะ ฮ่า